สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ จิตวิทยาเบื้องหลังโปรแกรมความภักดีลูกค้าค่ะ คือเรามีข้อมูลหลายส่วนเลยนะคะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะพวกกลยุทธ์ฮิตๆอย่างโปรแกรมสะสมแต้มเอยหรือว่าการให้ส่วนลดต่างๆ ที่ร้านค้าชอบใช้กันนะคะ เราจะมาดูกันว่าแบบเบื้องหลังกลยุทธ์พวกเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ ทำไมถึงจูงใจให้เรากลับไปซื้อซ้ำได้นะ
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจไอ้ตัวกลไกทางจิตวิทยาเนี่ยแหละครับ ว่าทำไมการให้สิทธิประโยชน์เล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย มันถึงสร้างความผูกพันขึ้นมาได้ แล้วก็กระตุ้นพฤติกรรมลูกค้าได้ด้วย โดยเราจะมองผ่านหลักการที่ค่อนข้างได้รับการยอมรับ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับอยู่แล้วครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยรู้สึกเหมือนกันอย่างเรื่องสะสมแต้มร้านกาแฟเจ้าประจำเงี้ยค่ะทำไมแค่เรื่องง่าย ๆ แบบนี้ ถึงทำให้เรารู้สึกอยากกลับไปร้านเดิม มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่ส่วนลดแน่ ๆ ค่ะ ลองมาดูกันค่ะ ถ้าพูดถึงกลไกสำคัญเลยนะคะ ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ตรงกันว่า โปรแกรมพวกนี้เนี่ยไม่ได้พึ่งแค่เรื่องความคุ้มค่านะคะ แต่ใช้หลักจิตวิทยาที่เรียกว่าการตอบแทน หรือ reciprocity เป็นหัวใจหลักเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ หลักการนี้จริง ๆ มันทรงพลังกว่าที่เราคิดนะครับ คือพอธุรกิจหรือแบรนด์เนี่ยให้บางอย่างกับลูกค้าไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นแต้มสะสม ส่วนลดพิเศษ หรืออาจจะเป็นของขวัญเล็ก ๆ น้อย ๆ มันจะไปสร้างความรู้สึกเชิงบวกนะครับ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกที่แบบว่าอยากตอบแทนกลับไป โดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำซึ่งการกลับไปซื้อซ้ำหรือใช้บริการอีกเนี่ย มันก็เป็นวิธีตอบแทนที่ง่ายที่สุดสำหรับลูกค้าแล้วครับ
อ๋อ ฟังดูเหมือนเป็นการสร้างเหมือนบุญคุณเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือเปล่าคะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไปเชื่อมโยงกับงานของคุณโรเบิร์ตเชียลดินีที่เป็นนักจิตวิทยาชื่อดังเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าแม้แต่ของขวัญหรือการช่วยเหลือเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย ก็สร้างความรู้สึกผูกมัด แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะตอบแทนกลับไปได้ แต่ก็แอบสงสัยนิดนึงนะคะว่าในยุคที่ลูกค้าเจอโปรแกรมแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย มันยังได้ผลดีเหมือนเดิมไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงอยู่ที่ว่าโปรแกรมมันมีเยอะแยะเป็นหมดเลยเดี๋ยวนี้ แต่หลักการตอบแทนเนี่ยมันยังคงทำงานอยู่นะครับ เพราะมันเหมือนฝังรากลึกในธรรมชาติของมนุษย์เราอยู่แล้ว กลับไปที่ตัวอย่างร้านกาแฟที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ พอเราเริ่มสะสมแต้มได้สัก2-3ดวงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนลดอย่างเดียวแล้ว แต่มันคือความรู้สึกว่าเราได้ลงทุนอะไรบางอย่างลงไปแล้ว มันมีความคืบหน้าให้เห็นนะครับ การที่เราจะได้กาแฟฟรีแก้วต่อไปเนี่ย มันเลยเหมือนเป็นรางวัลสำหรับความพยายามของเรา มันก็สร้างความรู้สึกผูกพันเล็ก ๆ ขึ้นมาได้ครับ แต่แน่นอนว่าถ้าโปรแกรมมันดูแบบว่าจงใจเกินไป หรือดูเอาเปรียบลูกค้ามากไปไอ้ความรู้สึกอยากตอบแทนเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นความรู้สึก ต่อต้านไปเลยก็ได้เหมือนกันครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าการออกแบบโปรแกรมก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป ธุรกิจก็อาจจะปรับใช้ได้หลายแบบเหมือนกันนะคะ เช่น ให้ส่วนลดพิเศษเมื่อซื้อครบตามจำนวนครั้งที่กำหนดไว้ หรืออาจจะสร้างความประทับใจด้วยวิธีอื่น เช่น ของขวัญพิเศษในวันเกิด แบบนี้มันก็เป็นการให้ที่รู้สึกพิเศษกว่าการให้ส่วนลดธรรมดาดำๆเนาะ
ใช่เลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าธุรกิจเนี่ยใส่ใจพวกเขาจริง ๆ แล้วก็ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่แค่หวังยอดขายแบบฉาบฉวยในระยะสั้น การดูแลลูกค้าเก่าด้วยวิธีเหล่านี้ จริง ๆ แล้วมันเป็นการลงทุนในความภักดีระยะยาวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะคุ้มค่ากว่าการพยายามไปหาลูกค้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเสมอครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าโปรแกรมความภักดีที่มัน work จริงๆ เนี่ย มันใช้ประโยชน์จากหลักจิตวิทยาเรื่องการตอบแทนเนี่ยแหละครับ เพื่อสร้างเหมือนเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์กับลูกค้าทำให้พวกเขารู้สึกผูกพัน แล้วก็อยากกลับมามีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์อีกเรื่อยๆ มันก็เลยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากนะครับ ในการรักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้
ค่ะ พอเราเข้าใจหลักการเบื้องหลังแบบนี้แล้วนะคะ มันก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่า ในมุมของผู้บริโภคอย่างเราเราเองเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภักดีกับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งจริง ๆ มันอาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องแต้มสะสม หรือส่วนลดที่เราได้รับก็ได้นะคะ ก็อาจจะลองนำไปขบคิดกันดูเล่นๆนะคะ